3 2 1 ไป ขอการ์ด MVP ได้โปรด MVP เติมเกม Richman Shop ถูกกว่าเติมเองบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Ragnarok M Classic ใช้แค่ UID ได้แล้ววันนี้ มีเกมชั้นนำมากมาย พร้อมแอดมินคุณภาพดูแลตลอดทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้ นานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Ragnarok M Classic กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ ว้าโดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุ่มการ์ด volume 2 นั่นเองนะครับ สุ่มการ์ด EP นี้เนี่ยไฮไลท์มันจะอยู่ที่การ์ดใบนี้ทุกคน นี่เจ้าการ์ด Bart นั่นเองนะครับ โดยเจ้าการ์ดใบนี้เนี่ยจริงๆผมมีอยู่แล้วใบหนึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มเพิ่มอีก1ใบ งงป่ะว่าทำไมต้องสุ่มใบที่ 2 เพราะว่าไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อเราได้มันมาใบแรกแล้วเนี่ยคุณสมบัติก็คือ All Stat 5 Skill Damage 5% เมื่อเลือดศัตรูมากกว่า 50% เนี่ยจะบวก Final Damage 5 ทีนี้มันก็มีคำถามว่าถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ล่ะไม่บวกเหรอ นี่เลยครับผมทุกคนเราจะต้องทำการเอาการ์ด Bart ใบที่2เนี่ยมาฝากสมุด เมื่อเลือดศัตรูต่ำกว่า 50% เนี่ยจะบวก Final Damage อีก 5% นะครับทำให้เมื่อเราใส่การ์ด Bart ใบหนึ่งฝากสมุดใบหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถบวก Final Damage ได้ 5% ทั้งเลือดครึ่งแรกแล้วก็เลือดครึ่งหลังเลยนั่นเองนะครับให้มันได้ยากไหม <laughs> ก็ตามนั้นเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการตามล่าการ์ด Bart ใบที่ 2 เพราะว่าจริงๆใบแรกอะผมสุ่มไปได้แล้วนี่อยู่ตรงนี้เลยแหม่เห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน เฮ้ยอย่าหลุดเลยขอร้องละไม่ได้เป็นตาที่เรียกได้ว่ามีเงินแบบเหลือเยอะขนาดนั้นพอที่จะได้สุ่มการ์ดแบบ4รอบนะผมวางของสักการะไว้แล้วท่านเทพคิงปอรวยเฮ้ยขอร้องละการ์ด Bart เท่านั้น มา สู้ๆ3 2 1ฮึบ เอาหน่อยขอร้องการ์ด Bart ขอร้องอย่าหลุด อย่าหลุด ขอร้องไอ้เชี่ยเอ้ยสตอมี่ไนท์โอ้โห แม่งเอ้ยหัวปวดเลย กูจะบ้าทำอะไรได้เวลาตีมี auto Storm Gust ครับนี่เล่นสาย Storm Gust ได้แล้วเนี่ย เอาให้จบแม่งเอ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงครับเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยสุดท้ายต้องการันตี โอ้พูดแล้วสะเทือนหัวใจเรียกได้ว่าใบแรกก็ล่อไป300กว่าล้านแล้ววันนี้มาดูกันว่าเราจะหลุด rate อีกหรือเปล่านะครับคือต้องบอกก่อนว่าโอกาสหลุด rate ของการ์ด Bart เนี่ยมันคือ 50-50 ถ้ารอบแรกหลุด rate รอบ2คือการันตีสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ต้นทุนประมาณ150ถึง200ล้านถ้าตีเป็นเงินจริงๆเนี่ยก็ประมาณสัก 5,000 ถึง 7,000 บาทอะแถวๆนั้นอะแพงจัด บอกเลยก็ขอให้มันจบที่รอบเดียวแล้วกันนะสำหรับอัดคลิปนี้นะครับ อย่าให้เป็นเหมือนตอน live stream เลย แล้วก็ภายในคลิปนี้เนี่ยจะมีสุ่มการ์ดที่เราได้มาจาก Oracle เนอะ12 ใบด้วย แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลยครับโนแลนการ์ดนะครับเกือบเกือบหมื่นเศษเนอะน่าจะสุ่มการ์ดบอสได้ประมาณสัก 6 ใบราวๆนะ ตื่นเต้นทุกคนคลิปนี้เราจะเติบโตแค่ไหนกันเดี๋ยวมาลองดูนะฮะมาเดี๋ยวผมทำการสุ่มการ์ดนี้ก่อนเลยละกันนะครับ12 ใบมาขอไม่ซ้ำขอให้ได้เติบโตขอบวก Magic Attack ไปครับ หุย ไวโรสมันบวก Magic Attack นะ แต่ว่ามีแล้วอะดี ไปลุยต่อ เรื่อยๆนะครับ อะไรครับเนี่ย มาตินสกาเวนเจอร์นะครับแหมชื่อเท่ซะด้วย อุ๊ย ไอตัวนี้มันคือโลวีนใน Ragnarok PC นี่หว่า ในภาคนี้มันชื่อว่าเฟอร์เลตเนาะหูอะไรล่ะ damage ทำใส่มอนสเตอร์ประเภทปลาบวกอีก 1%ในเกม Ragnarok นี่มอนสเตอร์ประเภทปลานี่คือนับหัวได้อะก็ไม่เป็นไร ถือว่าเติบโตนะครับ ฝากเลยปึ๊บ มาไปต่อ โอ้โหไอการ์ดนี้มีแล้วนะครับ ผีน้อย โอเครีโมโว โอเคมูก้าครับ แน่นอนว่ามีแล้วจ้า ผมเปิดไปเยอะแล้วนะ โอกาสซ้ำมันก็เลยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ Highland Parasite นะฮะ อันนี้ก็มีแล้ว ขอไม่ซ้ำอีกสักใบได้ไหม อุ๊ย วินโกดเหมือนเพิ่งเคยได้นะ ไอใบเนี้ยได้เลือดอีก 90 นะฮะ สวยอยู่ โอเค ถือว่าเติบโตนะ บวกเลือดมาเกือบ100โจ๊กเกอร์อันนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายปุ๊บ อู้ การ์ดเปเปอร์ Demon Prince นะฮะ อันนี้ได้อะไร เอามีแล้วซะงั้น โอเคครับ มาถึงเวลาสำคัญแล้วน้องๆ โอ้ยตื่นเต้น คลิปนี้เราจะเติบโตไหมครับเนี่ย โนแลนเกือบเกือบหมื่นเศษนะครับ สุ่มได้ประมาณ 6 รอบ สิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ย เป็นการ์ดบวก Magic Attack ละกัน การ์ดบอส MVP การ์ดที่มันเอาไปขายต่อได้ อย่างเช่น Moonlight Doppel Doppel ไม่รู้ว่ายังขายออกหรือเปล่าตอนนี้นะ บาโฟ Dark Lord Dark Lord ได้ Fight Attack 8%เนอะอะไรก็ได้ที่มันเป็น MVP หรือว่าบวก Magic Attack หรือว่าทำให้ตัวละครเติบโตเอาหมด เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มการ์ดบอสก่อนเพื่อเอาเศษ หรือว่าเอาการ์ดเกลือๆเนี่ยมาย่อย เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาการ์ดเกลือเนี่ยไปแลกเป็นไอเศษแกม เราต้องใช้เศษแกมเนี่ย12 เม็ดนะครับในการลุ้นการ์ดบาส1รอบมา อันนี้ก่อนเลย ไอคลิป volume 1เนี่ย ใครยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ รอบก่อนเราให้สเต็กปลามันปะจัดไปวางอาหารใช้ร่วมกับทุกคนมา เราวางอาหารไว้แล้วนะครับ มาพร้อมแล้วครับ ใบแรก ใครดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็ฝาก subscribe กดติดตามช่อง ohbigz ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสุ่มการ์ดใบแรก 3 2 1 ไป ขอการ์ด MVP ได้โปรด MVP โอ้แม่งเอ้ยเดเจการ์ดไอ้บ้าเอ้ยทำอะไรได้ครับเนี่ย Natural Damage Receive ลบ 10% Memorize บวก 15 มึงเป็นการ์ด mini boss จริงปะเนี่ย โอ้โห ปลดล็อก Attack บวก 8 ด้วย แย่ละ เค็มปีบอกเลย สงสัยจานเดียวไม่พอ เอาไปอีกจาน นี่วางข้างกันเลย แม่งเอ้ย มา รอบที่ 2 3 2 1 MVP ได้โปรดละ ท่านเทพปอลลิง เดี๋ยวให้อาหารอร่อยๆ ขอ MVP ขอ MVP หุย คาโฮอันนี้ MVP ทุกคน แต่ว่ามันบวกอะไรนี่ดิหูเหมือนจะเกลือว่ะ คุณว่ามีคนไปบ่นในกลุ่มเหมือนกันว่า เราจะทำยังไงกับการ์ดคาโฮดีครับ ไหนดูดิ อุ้ย ฝากคู่มือได้ Fire Attack 1%หูแต่มันจะคุ้มค่าการฝากเหรอวะ 50 ล้านนะฮะ แต่ว่าไอ้การเนี้ยรู้สึกว่าจะเอาไว้ทำคาโฮดาวอาจจะขายออกอยู่นะ แต่คนที่เล่น Warlock เขาก็น่าจะทำกันไปหมดแล้วอะดิ และแทนที่จะบวก Magic Attack แม่งบวก Attack อีก 12อีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้การ์ด MVP ก็ถือว่าเติบโตแหละ มั้ง <laughs> ดีกว่าได้การ์ดเกลือ เอางี้ดีกว่าเนอะมาจานที่ 2 เหมือนจะมีพัฒนาการนะครับ เอาไปจานที่ 3 เลย มา ใบที่ 3 น้องๆ ขอ MVP ที่ได้ใช้งานไม่ก็เอาไปขายต่อได้ ไปครับ ไปครับ ขอแสงสีส้ม สีส้มนะ ฮึบ หุย เวเทอร์แลนด์ลอดสีส้มอีกแล้ว ไอตัวนี้ขายออกปะเนี่ย ทุกคนเราได้ MVP ติดกัน 2 ใบอีกแล้วอะเหมือนคลิปที่แล้วเลย เอาเรื่อง โอ้โหบวกได้แต่12อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ราคา 75 ล้านนะครับ แล้วก็โดน damage จากมอนขนาดกลางลดลง 30% ใส่รองเท้า นี่ถ้าใช้กีวอลก็น่าจะดีอยู่ปะเพราะว่าคนเนี่ยเป็นขนาดกลางนะฮะ ฝากในคู่มือ damage ขนาดกลางลดลง 1%โอ้โห ไม่เงยจะขายก็ไม่น่าออก โอเค ก็ถือว่ายังดีครับ อย่างน้อยๆก็การ์ด MVP อะเนอะดีกว่าได้การ์ด mini boss เกลือๆมา ถือว่าเติบโตอยู่ สูตรถวายอาหารของเราสำลิดผลอยู่นะทุกคน แม่งเอ้ยสเต็กปลาหมดแล้วดิFishman Soul จิตวิญญาณชาวประมงนะครับ อันนี้เป็นอาหาร 4 ดาว 5 ดาวหมดแล้วดิ ไม่เป็นไร มา อีกใบหนึ่งมา 3 2 1 ฮึบ ขอ Moonlight Dark Lord ก็ได้ Doppelganger ไปขายก็ได้ ไม่ก็ MVP หุย ทุกคนเราได้ MVP 3 ใบติด บ้าเอ้ย โคตรดวงดี เท่าที่ผมจำได้เนี่ยเดคิวล่าเหมือนจะบวก Magic Attack ทุกคน ใช่ไหม นี่ไง ฝากสมุด Magic Attack 12 นะครับ อันนี้ผมน่าจะเอาฝากสมุดแหละ เพราะว่าขายน่าจะไม่ออก เฮ้ย โคตรดวงดี ไอคลิปกดอัดอยู่ปะเนี่ย โอเค กดอัดอยู่ <laughs> สูตรถวายอาหาร การ์ดบอสติดกัน 3 ใบ มาพอนเทล่า Royal Fish Steak นี่ สงสัยคิงปอลลิงมันชอบปลาวะทุกคน ไปต่อครับ อันนี้น่าจะใบที่ 5 แล้ว 3 2 1 ไปครับ ขอดีๆ ขอดีๆ แสงสีส้ม แสงสีส้ม โอ้ยไม่เงยอนุบิส เจ็บจี๊ส อนุบิสนี่ผมไม่ได้ใช้แล้วอะดิ ราคา25 ล้านนะครับจะเอาไปย่อยก็เสียดายอีกสายแองเจิลลดความเสียหายบวก 10% ตกลงมึงจะลดมึงจะบวกวะเนี่ยคิงปอลลิงแกทำอย่างนี้ไม่ต้องกินแล้วอาหารเนี่ยมาเดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องถวายเอาหงอาหารแล้วมาอีกหนึ่งใบทุกคน อันนี้น่าจะเป็นการ์ดบอสที่ไม่ได้ rate up เนี่ยใบสุดท้ายแล้วนะครับ3 2 1ไปครับ สุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะไปสุ่มการ์ดบาสกันขอดีๆปิดท้ายสวยๆหน่อย โอ้ย การ์ด Wooden Goblin เหมือนเดิมเลยนะครับว่าสภาพผมตอนนี้เนี่ยความรู้สึกในใจเนี่ยก็คืออย่างนี้เลยนั่งสังเคราะห์แสงไอเวน <laughs> อันนี้น่าจะเอาไปย่อยนะครับเพราะว่าขายก็ขายไม่น่าจะออกอะดูจากทรงแล้วโอเคตอนนี้หินแกมเรามี3เม็ดนั่นเองนะครับ mini boss 1ใบเนี่ยมันย่อยหินแกมได้1เม็ดเท่ากับว่าตอนนี้เรามีหินแกมทั้งหมด6เม็ดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำการไปซื้อการ์ด mini boss เพิ่มมาแป๊บนึงนะ แล้วก็ไปย่อยกันถ้าเราสุ่มการ์ดบาร์แล้วมันออกมาตั้งแต่รอบแรกเลยเนี่ยก็ถือว่าคลิปนี้ก็ยังกำไรอยู่นะทุกคนถือว่าเป็นคลิปที่โชคดีถ้ามันออกไงใช่ไหม เฮ้ยไม่ชอบคำว่าท่าเลยวะสลายการ์ดนี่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  นี่นี่เข้าไป โอเคมาย่อยเอาแกมนะครับ9เม็ดเนอะเรียบร้อยแล้วก็ไปเลยครับ โอ้ยตื่นเต้น มา ได้แกมมา9เม็ดนะครับแล้วก็ถึงเวลาสำคัญของคลิปนี้แล้วครับอันนี้คือลุ้นสุดแล้วมีโอกาสได้การ์ดบาร์เนี่ย 50% ถ้ารอบแรกหลุดเนี่ยรอบ2จะการันตีนะครับแต่ก็ขอให้ได้ภายในรอบแรกเถอะได้โปรดถ้าใครดูอยู่นะครับฝากกดถูกใจด้วยแล้วกันนะฮะฝากกดติดตามด้วยการ์ดบาร์ได้โปรดอยู่กับพ่อ3 2 1ไปครับ การ์ดบาร์ขอร้อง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  การ์ดบาร์การ์ดบาร์ การ์ดบาร์นะ yes โอ้การ์ดบาร์มาแล้ว แม่งเอ้ย โคตรลุ้นโอ้ยอันนี้คือคลิกละ 7,000 บาทเลยนะเว้ยทุกคนว้าว ถือว่าคลิปนี้เราประสบความสำเร็จเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าสามารถปิด job การ์ดบาร์ได้ภายใน1ครั้งแล้วก็สุ่มไป6ทีเนี่ยออกเป็น MVP มา3ตัวเลยนะโอเคงั้นก็ฝากสมุดเลยแล้วกันปุ๊บ นี่ เมื่อติดตั้งการ์ดบาร์เป้าหมายที่เลือดต่ำกว่า 50% เนี่ย Final Damage จะบวกอีก 5% นะครับ อันนี้ฝากสมุดได้ Magic Attack 12 นะครับก็ฝากเลยแล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้ไม่มั่นใจว่าขายออกหรือเปล่าเดี๋ยวลองตั้งขายดูก่อนละกันเพราะว่าวิสาสาย Meteor เนี่ยต้องเอาการ์ดนี้ไปทำดาวต่อแต่น่าจะขายยากแล้วแหละส่วนอีการ์ดนี้ผมไม่มั่นใจอาจจะได้เอาไปย่อย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะราวๆประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นคลิป volume 2ที่รอดนะครับใช้คำว่ารอดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยแต่การ์ด MVP ที่เราได้ในวันนี้อาจจะไม่ได้หวือหวามากเนอะแต่ก็ยังถือว่าเป็น MVP ใครที่จะมาสุ่มการ์ด rate up หรือว่าเอาโนแลนมาสุ่ม MVP เนี่ยก็ขอให้ดวงดีแบบพลีโอบิกละกันนะครับยังไงก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบแล้วก็อยากติดตามเทคนิคดีๆหรือว่าสุ่มกาชามันๆแบบนี้อีกเนี่ยก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Peace Woo!